โอ้ย
ท่านอีกแล้วกันหรือ
แล้ว
<laughs> ยังใช่เลย
ผมเองสมัยก่อน ผมเองสมัยก่อน สวัสดีฮะ
ด้วยนะฮะ โรงเรียนนันทบุรีวิทย์
ตอนนี้พร้อมกันยัง
นันทวิทยาปริยธรรมนะฮะตอนนี้มาครบกันแล้ว
ครับผม ครับ
ต่อไปจะเป็นทางน่านคริสเตียนศึกษานะฮะ
ครับ ที่ยัง ไม่พร้อม
พร้อมกันหรือยังนะฮะ
หนอ เราไปดูกันดี
ทำไมเราต้องเดินสำรวจไป
สำรว
นะฮะ
จนะครับเราต้องสัมภาษณ์ถึงที่ ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ฮะ
โอ้ มีการตัดอะไรการเกิดขึ้น
เกิดขึ้นฮะ เราปิดแอร์นะฮะแอร์
มันเป็นระบบอัตโนมัติ
อ๋อ4 โมงปิดแอร์นะฮะอากาศก็จะร้อนร้อนนะฮะ
นะครับ แดดร้อนร้อน
เวลา
เสียงดีเสียงดี
พอเธอเจ็บคอแค่นี้ก็เจ็บคอพอละ
เอาเข้ามาก็ครบแล้วเฮ้ยชุดเดิมมั้ยเนี่ย
ชุดเดิมไงชุดเดิมชุดเดิมรอด้วย2ท่านนะฮะ ไปกัน
เชิญ ครับเชิญ
ขยับมาข้างหน้าเลยครับใครจะดู
ขยับนั่งหน้าได้เลยนะครับเชิญครับคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะสามารถมานั่งดูไลฟ์ถ่ายทอดสด
นะฮะขยับมาเกินครับได้ครับ
ได้นะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
โทษ
แบรนด์ฟลอเรนติโน่คนขายดอกไม้
ครับผม
ยายบัวเก็บดอกนะฮะ
ครับ
เอายายบัวเก็บดอกไป
ฉันแสดงความเร็ว
นะฮะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
มาแล้วม้าโพนี่เราหัวขาดเราไปแล้ว
เรียบร้อยโดนแบนทุกรอบทุกตา
ทุกรอบใครๆก็เกลียดเขาน่าสงสารจริง
ใช่ครับ
ผมเองก็เช่นกัน
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ทีมสีแดงนะครับได้แบนแกลกไปอีกตัวหนึ่ง
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
มูลานมาเลยตัวแรกครับของทาง นันท
ครับ
วิทยาปริยธรรมนะฮะ ทางฝั่งของน่านคริสเตียนศึกษา2ได้เทนมานะฮะ
แล้วนะครับ รถไถมาแล้ว
เสียงนี้คนเดียวก็กบหมดแล้วฮะ
โอบใช่ไหมครับ
<laughs> ดูซิฝั่งสีแดงเขาจะเลือกอะไรมาอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้ลังเลอยู่นะครับ
หนักเลยค่ะ
รอบหน้าดิ เอาละครับฝั่งของโรง
มาแล้ว
สีไหนเป็นสีไหนเนี่ย นั่งคริสเตียนสองสีอะไร
ใครกันนะ ฮะ 2 2
สีแดง
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
17 2คลิกซี่มาเป็นเมดนะฮะเลนกลาง
ครับ
ตัวตึง
ตึงเกินนะรอบแรกซัดกันมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มารอบครับ
ใช่ใช่
ครับ
มาหลอดนะฮะ
เอาลูเมีย
มาแล้วอิลูเมียเจ้าแม่ใหญ่มาแล้วฮะตอนนี้
เจ้าแม่สายตาสั้น
บุลลี่
ฉันแสดงความเร็วเขาจะเลือกตัวไหนว่ากัน
<laughs>
เอา เอลส์
เอา
เด
เล่นลิ้นกับกรรมการ
ลิน เอาตัวอะไรชนิด เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม
ดูซิเขาจะเรียกว่าโอ้ จินตลา
โอ้ยขายแตงโม
เขาจะขายแตงโมอีกครั้งหรือไม่ แตงโมลูกโตรสหวาน ลิงลพบุรีนะฮะ
จนได้ลิงลพบุรี
ฝีดาษลิงฮะไปที่ไหนตัวนั้นต้องมีตัวคนตายที่นั่นนะฮะ
ฝีดาษลิงโอ้ ตาย
เริ่มแบนแล้วรอบที่สองทางฝั่งน่านคริสเตียนศึกษา2นั้นเป็นฝ่ายแบนก่อน
ครับ
ถามว่าอาจจะแบนเป็น ตัวอื่นนะฮะ
เป็น
อาญาก็เป็นได้นะฮะไม่ก็เป็นอาจจะเป็นเอเรนดอร์นะฮะ
ครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ใช่ฝั่งน้ำเงินคือนันทบุรีนะฮะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
นันทบุรีวิทยา ปริยธรรมนะฮะส่วนฝั่งสีแดงเป็นน่านคริสเตียนศึกษา2นะฮะ เหลือคนเดียว เอาเทวอันนั้นและเอลสุโดนแบนไปฮะตอนนี้ ทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ได้เลือก carry มาสักคนเลยนะฮะ
King.com ยังลังเลอยู่นะครับ
ตอนนี้เขาจะแฟนอะไรต่อไปนะตอนนี้
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่าย
แบนนครนะครับ ว่าแบมแบมอยู่แล้วสายตัวนี้
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ลาวิวโดนแบนไปแล้วฮะ
น้องไอรีเอาไม่ใช่
ตอนนี้ทางด้านคริสเตียนศึกษา 2 เลือกแล้ว
เอาแตงโม
carry จินตลาขายแตงโม
ว่าจะเอาไอรีมา เอามาโชว์
FC เยชิวนะฮะเยชิวมี FC เนี่ยนะฮะตอนนี้ แบทคุงนะฮะ
ตลกชื่อฝั่งแดงมากเลยอะคนสุดท้าย
เอ้ยอย่าพูด เยอะมากเลยครับตอนนี้
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เอโอนะฮะฝั่งของน่านคริสเตียนศึกษา2ทางด้านของนันทวิทยาปริยธรรมนะครับตอนนี้
สีไพมาแล้วเอาเวเลส
เจ4หรือเปล่า
เจแวน
ซาลิมมาแล้วนะฮะ
มาค่ะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เจ4แน่นอนนะเลือกเจ4มาอย่างนี้นะฮะ พร้อมบวกเสมอ เดี๋ยวต้องเจอไอจืดเนี่ยมาแล้วไอจืด สุก้านะฮะ จะเลือกสุก้ามาหรือเปล่า นางนมมังกร โคตรเกลียดเลย ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเตี่ยเรียกไปทำก๋วยเตี๋ยวนะ มาแล้วฮะ เกิดการขัดข้องชั่วคราวนะฮะ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วฮะยินดีต้อนรับสู่ ROV นะครับของมทนร้านนาน่านนะฮะ
ใช่
ลอลิงก็คือลอลิงรอเรือก็คือรอเรือรอเรือก็รอริง รอริงและรอเรือ รอริงรอเรือ ฮันจิโร่ไม่
เนี่ยมูลาดกับลิงกำลังตีกันนะครับ ตายไหมตายตายไหม ตายตายกินแตงโมไป
ตอนแล้วมูลาเรา แย่เลย
Our middle lane tower is under attack.
ใช่
เอาลิงเราจะรอดไหม
ดูทรงไม่น่ารอด เราท้องช้างมาก่อน
เอ
ลาก่อนลาก่อนแล้วก็ตายแล้วบอกแล้ว
๊รอดเฉยไม่รอดเกือบรอดแล้วเชียว
ผมบอกแล้วยังไงก็ไม่รอด
พี่ไม่น่าเลี้ยวโค้งเลยพี่บอกว่าโค้งอันตราย
โค้งหักศอก
โดนหรือเปล่าโค้งไม่ได้ก็ตรงไป
ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้าย
อ้าวแพนด้าโดนไหมซูก้าซูก้าจะโดนหรือเปล่าหรือว่าซูก้าจะได้โดนไหมโอ้ซูก้า
ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ตายด้วย
พร้อมนอนครับซูก้า แล้วจินตลาขายแตงโมเปล่าโยนแตงโมไหมโอ้โยนไม่ทันโดนสกัดดาวรุ่ง
อยากเจอ
Dragon and Slayer have appeared.
สลิมของเรานะฮะท่าน มัจจุราชผู้พิพากษานะฮะ
ครับ มาดู อ่านชื่อแล้วทำไมมันคิดถึง ไม่ใส่นี่ไม่มีแรงจริง
เลว
ไม่เลวไม่เลวไม่เลว
จินตลาโยนแตงโมไปแล้ว
พูดอย่างนี้จะรัก
อ้าวเจ๊ว่าเจ๊รู้เจ๊เห็นเจ๊เห็นทุกอย่างลิงรอดไหม ลิงหลอกโอ้หลีชิ
นะโม โอ้
นี่เดินติดหินครับหินดูด
ย หินสูตร อ้าวคิกซี่บินไปเรื่อยฮะบินไม่มีแบบจุดอ้าว โดนปัดป๊อป ดอกบัวแห่งสัจธรรม ดอกเห็นไหมดอกบัวแห่งสัจธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาธุ ไอ้ตอนนี้เอาไงเอาไงยิงในดงป่ามั่วไม่โดนนะฮะ เอาไงตอนนี้บินขึ้นมามาหลอดกำลังหาศัตรูตอนนี้ดูเห็นโดนไถมาโดนตบอีก
มาหลอดเราจะบินหรือเปล่า โดนเห็นผักสตันเรียบร้อยโดนปาดเพนบอกว่าขอโทษครับเข้ามาผิดที่พี่
โดนกลับ เอ้ ยเข้ามาผิดที่
ไหนไบโอไบโอไบโอ
เป็นไงไบโอเป็นไง
ได้ไหมไบโอว่าอุ้ยนิดเดียวเอง
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
โดนแล้วฮะ
เรียบร้อย
จบไป
เอาอีกทีอีกทีโอ้ ไวโอเกือบขิด เกือบลืมแตงโมตาย
อ้าวขิดเรียบร้อยเจว่าเจเห็น
เอ้า
double kill
มันถ่ายได้ไง
เจ ulti เจเห็น
เจรู้ทุกอย่าง เอา
ห้ามอ๋อ
งูหมุน
หัวหมุน ใจเย็นใจเย็นบุหลาดโอ้โหพี่ใจร้อนเลือดแค่นั้นอ่ะห้าวจัด
งูสปริง เลือด มันไม่ขึ้นอยู่ที่เลือดมันขึ้นอยู่ที่ใจ
เลือดพระเจ้าตากแต่ตัวมันร้อน
เขาบอกขึ้นอยู่ที่ใจ
<laughs> เกินครับพี่น้อง
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
เอางูเอ้ยงูผ่านหน้าลิงผ่านหน้างู ไข่ นี่ ไม่มี
เข้าแล้วโอ้โห
เอาแล้วโอ้มาแล้วก็หายทันที
โดน อิลูเมียโดนความแค้นนะฮะ
เอามาแล้วก็หายทันที ฝังดินไหม
แค้นว่าเกือบจะรอดแล้วโดนตี
ฝังดินไหมแค้นฝังหุ่น
แค้นของหุ่นจะไม่แค้นเลยเกือบรอดแล้วโดนตีอิลูเมีย
อร่อยหวานเจี๊ยบ
นั้นเกณฑ์ข้าวนะฮะ เอาเทนเราได้ไหม
เอาไงเอาไงเอาไง
เกือบได้มูลาดแล้วโดนอันติอุ้ย
อุ้ยเกือบแตะ
เอาไวโอโดนบาดอะมีดบาดโอ้โหเรียบร้อยครับ
ปอม ครับ
เวเลสแทงไส้แตก
เฮ้ยน้อง
นะฮะ ขี้เกียจนั่งขี้เกียจนั่ง ว้าว
เอาตีงูดินแล้วฮะตอนนี้
อิลูเมียเดินมาแล้วว่าให้ไปทำอะไรอ่ะอ้าวโดนลาดนะฮะ
เอาเอ้ ยเรียบร้อย งูโดนดูด เอา ไม่โดนเลย
เทว่าฉันไม่น่าเข้ามาเลยอ่ะ เอาละโหดับเบิล
เรียบร้อย
ไหนแม่ ไม่ทำจะเลย เอาลิงว่าช่วยด้วยฉันโดนกด
นันทบุรีวิทยาปริฐาน
นันทบุรีนันทวิทยาปริยธรรมนันทวิทยาปริยธรรมนะฮะ
ได้ ตอนแรกเกือบเป็นนันทบุรีศรีอยุธยาแล้ว
ศรีนครน่าน
ต่อฮะต่อ
นันทวิทยาปริยธรรมนะฮะตอนนี้นำอย่างแรงเลย 13-4 คิวนะฮะ
คิวซับไหม ไม่ติดเขี้ยว
เอาเทนเข้าไปแล้วเทนว่าร้อนจัดร้อนวิชาอิลูเมียเดินแบบเดินมีเอเบลสวยๆเรื่องอันตีนะฮะ
หญิงเหนื่อย
อิลูมีอันตีแล้วโอ้โหไม่โดนเลยฮะ
เอาแล้วแพนด้าแอบทำไปคนเดียวมาแล้วมาแล้วโด
เอาเทนเราโดนโลนไหม
น
เกือบไม่รอดนะฮะนี่
ถอย เขาไม่เคยที่จะเปลี่ยนใจจริงๆนะฮะผมมาหลอด มันยังครับ
เอาแพนด้า สตาร์ทอีกแล้ว
เอาไงเอาไง เป็นไง จังหวะนี้ป้อมแตกแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ ดู
มาแล้วสลีนตีแตกไป
ใส่คนร้อยผมได้เป็นพันนะบอกเลยถ้าเดา <laughs> เอาแล้วมาหลอดตีป้อมแล้วเรียบร้อย
A red team tower has been destroyed.
เขาเอาสังกะสีเป็นเกาะทำไม สังกะสี นั่นแหละไอ้ที่ตัวนั้นมันกำสังกะสี
ครู่นะครับสักครู่
เอาโล่เหรอ น้อง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ไถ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  อันนี้ไถ ที่แตกเป็นพัน สี่ค่า double kill เรียบร้อย
โอ้โดนไปแล้วนะฮะ
เกินไป
ลีโอเข้าป้อมพลาด
พลาด
อย่างแรง
อาโม อีดำ ไม่มีอะไร ราหูอมไหม <laughs> ว่าเอาเรื่อง
Dragon and Slayer have evolved.
โอเคมาตอนนี้เข้าประชิดกำแพงเมืองจันทร์นะฮะค่ายบางระจันจะแตกหรือไม่
ไอ้บาลาจันใกล้จะแตกแล้ว
ถ้ามีปืนใหญ่ปานนี้ เรียบร้อย
บางระจันของเราคงไม่แตกดอก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว เอา
Dark Slayer has been defeated. You dare. Dark Slayer has been summoned.
หมู่บ้านเราบางระจันทุบหม้อข้าวด้วยเหรอ
ให้มันเอาสังกะสีมันเป็นโล่นะ ไม่
สังกะสี
เหลืออะไรแล้ว
เอาละครับโอ้โหหมู่บ้านบางระจัน
เอาแล้วเอาแล้วตีพม่าแล้ว
พม่านี่โอ้
อีกที
เลือดจากนิดเดียวปริมๆเลือดกลับมาเต็มได้นะฮะตอนนี้บอลเล็กไปเล่นรอดไปเล่นรอดเฉย
อีกที อีกที อีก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 
ไวโอว่าอุ้ยเข้ามาเยอะเกินขอโทษทีลื่นแตงโมตัวเอง
บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ โอ้ย
โอ้ย
ลุ้นไปตามกันฮะลุ้นไปตามกัน
แม่นมือสไนนะฮะ
โอ
ลาก้หัวคมๆ
เอาแล้วโดดแล้วเข้าแล้วโดดแล้วเอาแล้วเก็บไหมเก็บมาหลับได้ไหมไม่ได้
เอาแล้ว ลิ งจะได้ ลิงไม่ได้ละเสียดายฮะ
ร่นถอยกลับไปจุดเดิมจุดที่เคยอยู่จุดที่ไม่เคยมีเขา
อี กนิดเดียวก็จะได้ป้อมแล้วนะฮะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก อะไรนะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักเก็บกระเป๋าตังค์ไว้ในตู้เสื้อผ้า
เอารู้แบบ
ซ่อนเงินเมีย
ซ่อนเสียใจที่เหลือใต้หมอน
เย่ ห้ามตัวเองไม่ให้รัก
มาแล้วนะตอนนี้กำลังนำทัพโดยสังกะสี
บุลลี่
น้องสังกะสี ส่วนพี่สังกะตัง โอ้
อุ้ย
ไม่ล้างสักวัน ไม่ล้างสักทีตอนนี้มาลอยกำลังแย่งสะบัดบ๊อบ บ๊อบเก่งมากเลยตัวนี้ดูดิดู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 สะบัดบ๊อบนะ
กด
อ๋อ มาติดตามชีวิตนายสังกะสี มา
สังกะสีติด
โอ้ยติดหินติดหิน
สังกะสีเป็นสนิมฆ่าด้วยบาดทะยัก
โอ้ยเนี่ยแผลฝังลึก
เอาสังกะสีบาดแล้ว
เอาไปบาดโอ้ โอ้ย
ใช้เองติดบาดทะยักเองทั้งนั้น
เขาโยนซ่อมกลับมา ซ่อมทิพตาย
อู้
เป็นไง
ว้าว
ตอนนี้กำลังตึง
รอด มาแล้วฮะมาแล้ว
เอาว่าไง ว่าไง ว่าไงปีเตอร์
มาแล้วฮะโอ้โหเกือบอีกนิดเดียวเอง
อุ้ย ถ้าคลิปยิงตายนี่ก็ไม่รู้จะ
ลาดคลิปพอดีนะฮะ
Feel the sun you want to play let's play เอาเฮียนั่นมันวาโลนะ สว่างเปิดอันติ วาอันนั้นวาโล วาโลแลน
กันนั่น
ข้ามเกมน่าจะมีแข่งวาโลนะ
ไม่เอา
ลากหัวคมๆ
โคตรยากเลยวาโลแรนต์น่ะ
ชัปเปอร์ เฮ้ยเม้นมา12เม้นไม่มีใครอ่านเลยเนี่ย ไหนเรามาอ่านเราช่วงพักเบรกเรามาอ่านเม้นกันดีกว่า
โคตรแย่เลย
FC F FC เต็นท์คลองเตยครับ FC ก๊อฟชัยครับ
ก๊อฟชัยก็
จัดแข่ง 1-1 ฟอร์เรนก่อนครับ
โกโก้หรือเปล่าวะ
โอ้พี่เวเลสผมอย่างตึง
เอาเข้าแล้วเวเลสเวเลสไปแล้ว
อ้าว
เวเล
ว่าไปไม่เก่ง
ส
อย่า ขอทวนพี่เวเลสผมอย่างตึง ไม่ได้บูลลี่นะไม่บูลลี่ นะครับ
เวเลสบอกไม่น่าพูดเลย เกินมุกุลาดเกินพี่เกิน
น้องที่ว่าตึงน้องถอนคำพูดด้วยครับ น้องถอนคำพิมพ์ น้องถอนคำพิมพ์ อ้าวป้อมประการหน้าแตกแล้วฮะ
โอ้โหเกินปุยมุย
อ้าว เกินปุ๊บปุ้ย
เอาลิง
ปากกระป๋องปุ๊บปุ้ยเอาแล้วเอาแล้วตีป้อมแล้วตีป้อมแม่แล้วเรียบร้อยโรงเรียน
ลิง นันทาวิทยาปริยธรรมนะฮะได้ไป 1-0
ครับ เย้